Make me feel so.
มา ม้าพยศ Volkath นี่ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ คือเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะยังน้อยอยู่ตอนเนี้ย ไม่เห็นในแรงเท่าไหร่นะ เฮ้ย เจอใครวะเนี่ย เจอกบทาร่าไอคิวเออเนี่ยทาร่า ว่ากูแพ้แน่เลยวะทาร่าสู้ไม่ไหวแน่เลย เฮ้ยทาร่าไอ้หนู ไหวไหมเนี่ย แล้วมันใส่เลยวะ เฮ้ย อย่าบอกน้ำใจคิ้วใส่อ่ะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้ยลาไม่ทัน โอเคเลนบนเหมือนจะได้นะได้2ตัวก็ยังถือว่ายังดี คือ แม่ง3ก่อนด้วยว่ะ โอ้เรามา ไม่เล่นนานด้วย สตรีมเมอร์ stream ที่ มีคนเดียวที่ หน้าเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ไม่ค่อยเปิดหน้าเท่าไหร่นะเพิ่งมาเปิดนี่แหละ ไปเดินกลาง เฮ้ยเอาดิทาร่าดิทาร่าดิเลื่อนหน่อยโอ้ไม่ทันว่ะ ออกนี่แล้วก็ออกเป็นลองกินูส ทาร่าอยู่กลางปะเฮ้ยบัตตีดาร์กดาร์กดาร์กดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รู้ไหมเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ย มันไม่สี่ด้วยโอเค
An enemy has been defeated.
แต่นาคอแล้วน่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อยากเอาใช่ไหมทาร่ามาวะ ระบาดกูจังหวะนี้โอ้ยมันฮิวว่ะ โอ้โหเอ้ย ไม่ทันจริงว่ะ แล้วไม่ได้อะไรเลย ตั้งห้องผมจะเอารหัสแฟนมาใช้อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับได้ได้ได้ แฟนให้ยืม เราอายุเท่าไหร่เนี่ยมีแฟนแล้วเหรอ มาดิมาดิอ้าวตาย โดนไปไหน มันหิวปะเนี่ย ว่าไอคิวต่อกันแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยนะขอโทษนะขอโทษอย่า นาวกูสุดแน่เลยว่ะว่าแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught.
กูตายเลย ฮะป.4 จริงปะเนี่ยป.4 จริงปะเนี่ย แล้วป.4 จริงปะเนี่ยทำไมมีแฟนแล้ว งงอะเนี่ย พี่งงอะเนี่ยใช่เหรอใช่เหรอป.4 มีแฟนใช่เหรอมันใช่เหรอ ไม่ใช่ละมั้ง
You were my mentor once. Today, you are my
จะบอกเราก็หล่อใช่ไหม โกโจโอเคได้ดิ
An ally has been defeated.
เออนี่ก็เล่นอยู่เหมือนกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิทาร่าขอก่อนละกันเฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คุยเพลินเลย เพื่อนก็มีใช่โอ้ยสุดจ้ะ สุดจริง ดีแล้วดีแล้ว มีตอนนี้ก็โอเคก็ได้อยู่
The strong survive, and the weak perish.
เฮ้ยทาร่า ห้าวจังวะกูมาพยศมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิวะ มาดิวะหมดแล้วนี่ แล้วกูยัดอันตีต่อตาย
Defeated an enemy.
เจอลงมาเจอลงมาเจอม้าพยศ โอ้แล้วรี่อย่างนาเลยครูดาว เฮ้ย ระยับจังหวะโห ไม่ได้ว่ะ มังก้าเพื่อนถอยก่อน ว่าตายชัวร์ว่าแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเลนกลางได้อยู่ เอ้ยเลนกลางได้เลนกลางได้สวยเอากลางไปเอากลางไปอย่าเคลียร์ล่างให้ได้อยู่โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้
รวมตัว
แล้วมันโถมอะไรขนาดนี้วะไม่เข้าใจ
Your tower has been destroyed.
ดักดีเพื่อนดักดีดักดี
ฝากดูแลป้อม ด้วย
เอาละครับผมจังหวะนี้ว่าไงนะโอ้มาลองโดดไปแล้วจังหวะโดดใครไม่รู้ธนาธรยิงไปแล้วโอ้โห ยังไงเขาจะตายแล้วฝั่งนู้น มากันก้าเราจังหวะนี้ต้องไหลแล้วแหละ
An enemy
ทีรี่ว่ายังไงโอ้โห ตีรี่ ยิงโอ้มาก้าสวยเก็บงานมาทุกคน ตัดเลือดมาพยศ มาพยศมาพยศ โอ้มิอามก็ได้สนแต่ต้องไปตัดทาร่าก่อนนะ
Means freedom.
นาคอสไม่รอดหรอกปะเฮ้ยโหอะไรวะ มันแย่งเฉย อันนั้นควบม้าเลยเฮ้ย
Resist and die.
สวยนะโดนสวยนะ ไป ทาร่าโอเค นาคอสบูไม่อยู่โดนบูมโดนบูแน่บอกเลยมาจากไหนเนี่ย ตายกูตายกูตายแน่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่าแล้ว
You have been defeated.
ว่าแล้ว ว่าแล้ว มีเฟซไหม มีครับผมมีครับพี่กดอยู่ในใต้ลิงก์อ่ะอยู่ปะเนี่ยอ๋อเราไปแล้วเหรอ <coughs>
An enemy has been defeated.
เออโอเค
Gavunya!
มาพยศมาแล้วจ้าแล้วก็รอผมเข้ารหัสแป๊บหนึ่งอ๋อได้ครับได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่พยายามรีบจบให้ มาดิ
The strong survive.
ธนาธร ไอ้ ธนาธรธนาธรธนาธร สวย แล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดกูต้องรอดโอเครอดจริง
An ally has been defeated.
เลงกะเลงล่างไม่แตกเลยของลำล่างก่อนนั่น
Defeated.
กลางทาร่าอยู่ได้ตัวหนึ่งตัวอะไรวะนะ
Your team has destroyed a tower.
อ๋อเดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อน
You were my
เดินไปไวคลิปเดินไปไวไอ้นุ่มไอ้นุ่ม เฮ้ย แล้วคือ
You have
กะเอาเลยนี่ว่า ได้ดิได้ ได้ดิ
โจมตี Dark Slayer
Dragon and Slayer have evolved.
เออ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โกโจซาโตรุมีตัวไม่ครบ เราจะเล่นอะไรเราจะเล่นห้องอะไรอ่ะ นี่พี่สร้างให้ นี่เราตีมอยู่แค่แป๊บเดียวเนาะ วันนี้ไม่นาน เฮ้ยทาร่า ทะลึ่ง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 
Been defeated.
ไล่ไม่ทันไล่ไม่ทัน มันฮิวอย่างไวเลยวะ
Face your darkest desires.
มา ฟอสเคบดิ เอาไว้สโล
Can you hear your spirits crying out?
ยัดก่อนละกันจังหวะนี้ เราเล่นบนคลิปเข้ายังหนักเลยวะ
Dragon has been defeated.
ไปละจ้านาคอส พี่มาแล้วน้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คน ตายซะ
You have defeated an enemy.
คิวต่อด้วย
Your tower has been destroyed.
โอ้ย บูฟรีแล้วเว้ย ทำไมคนดู
An ally has been defeated.
กับบอท ไม่รู้น่ามันไม่ขึ้นมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
Be enveloped in darkness.
โอ้มาเอาแน่เลยวะ โอ้แล้วเดินอย่างนี้
Can you hear your spirits crying out?
สวนนะเฮ้ย รอดเหรอ แล้วกูไปแล้วจ้า มาดิ
You have
ปล่อยไปพวงไปร่อนดิร่อนดิร่อนดิ มันร่อนจริงว่ะมันร่อนจริงว่ะ
And die.
ถ้ามาออกอันใหม่จะเกิดอะไรขึ้นวะวันละดี22 วิไม่มีอันตีฮัลโหล มันน่าจะบักนะโหมดเล่นกับบอท
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่โดน
Legendary!
เอาเลี้ยวล่อนคน
Enemy ultimate! Shut down!
มาดิ
An enemy has been defeated.
ควงแล้วจ้า เรียบร้อยโอเค
Double kill!
ว้าวว้าวว้าวแล้วกูลงมาโอเค ขอบคุณครับพี่ ระยะอย่างนี้ ไปป้อมได้ป้อมได้ หมดป้อมให้อยู่ โอเคป้อมแตกแล้วเต้าใครเต้ามาละเจอ
Tower.
ไปแล้วกลับบ้านแล้วอะ ผมไม่อยากป่าวะ ตัดเลือด มาทับกัน
โจมตี Dark Slayer
ไม่ได้ ดับแดง ผมจะเปิดไมค์ด้วยได้ครับได้ครับ
Freedom.
โอ้ไม่โดนว่ะ
Has been defeated.
แล้วฮิวอย่างนี้ เสร็จกูแหละทาร่าธนาธร อีทอนไปไหนอีทอน ไปแล้วกูยัดในบ้านยัดในบ้าน กลัวปะล่ะ แล้วโดนอย่างนี้ แล้วกูออกไงถามก่อนกูออกไงก่อนฮัลโหลขอโทษขอโทษ
Shut down.
ขอโทษก็ไม่ได้ไม่ทันละ
ระวัง Dark Slayer
เหมือนเราพิมพ์อยู่คนเดียวเลยเนี่ยข้อความเยอะมากเลยเนี่ย
รวมตัว
จบบ้านได้ปะวะได้อยู่มั้ง ฝนตก
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที
Shut down.
Osmila Supishu Zenentachorin.
Your team has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
ไอ้เอาดาดิ ผมพูดเยอะ <laughs> ไม่หรอกดีแล้วดีแล้วเล่นเงาเงาแก้เหงามาดิเฮ้ยทำไร
Your team has destroyed a tower.
เอากลางก่อนละกัน รอเลี้ยวรอเลี้ยว อีเลี้ยวเฮ้ยโหทาร่าหิวว่ะ
ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ชิบหายแล้ว โหแล้วมันแรงจัดเลย
Ally has been defeated.
กูว่ากูตาย
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been
แล้วกูยัดหน้าคอยก่อนจังหวะนี้
You have defeated an enemy.
โอ้เรียบร้อย
Ultimate.
โอเค ปล่อยดาวอยู่ แล้วมันไล่อย่างหนักเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะนะ โอ้โหโดนเราเลี้ยวร่อน
Been defeated.
จบแล้ว
Ally has been defeated.
The strong survive.
An enemy has been defeated. Double kill.
โอเค ได้อยู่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  ดูไหมเนี่ย
Can you hear your spirits crying out?
ทำเวฟดีกว่าไม่ไหวแล้ว ไล่บนดีกว่า ดันเลนดีกว่าเพราะเลนกลางเขาแตกไปแล้วนะ ต้องเคลียร์บนก่อนเอาบนก่อน เคลียร์บน ถ้ามันมาอย่างน้อยก็เปิดออกได้อยู่ เฮ้ย หมายกลางแล้วเฮ้ยกลาง
An ally has been defeated.
โอ้ย carry ตายวะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เอออย่างน้อย ล่างนั่นอยู่ปะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคทอนเอ้ยมาดิมาดิมาดิรวม
กำลังไประวัง Dark Slayer ให้ที
โหแล้วอีลอเรียวมันตัวนั้นเลยปะน่ารำคาญ ถ้าเปิดก็รู้ไฟเลยอ่ะโหแล้ว carry ไม่อยู่ด้วย
Can you hear your spirits crying out?
ลอเรียวนะอยู่ซ้าย อยู่ซ้าย
The strong survive, and the weak perish. Resist and die.
เอ้ย ตายเลยวะ
Onslaught. An ally has been defeated.
ป่าดิ
An ally has been defeated.
โอ้มันแรงจัดเลยว่ะ ผมจะไอเยอะหน่อยนะ โอเคครับผมครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
ลูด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 บัดไหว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 สวย เออ ทีรี่อย่าเข้าวงมัน
Triple
ผมกดแข่งด้วยมันรู้มากเนี่ย
Quad kill.
สวยจบเลย จบได้ จบแล้วแหละ
Shut down. Shut down.
น่าจะจบแล้วแหละ
Aced.
ทีรี่จบได้อยู่ โอ้ยเหลือ20 วิ ยังไงก็ทัน
Gavunya!
ป้อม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 ยิงป้อมสิเพื่อน โอเคเรียบร้อยจบแล้วนะ โอเคครับจบแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้เกมมัน โถมเดียวเลยว่ะเราเลี้ยวเข้าเอาไม่อยู่ โอเคเล่นม้า ตาแรก
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.